คุณเคยเจอผู้หญิงที่เงียบแต่ทรงพลังจนทุกคนต้องตะลึง ไหม
I promise to love and cherish you
ภรรยาคนนี้ไม่เคยโวยวายไม่
in sickness and in health for all the days of my life.
เคยร้องไห้เมื่อ สามีประกาศ แต่งงานกับเมียน้อยต่อหน้าครอบครัวและแขกแต่สิ่งที่เธอทำกลับทำให้ทุกคนอึ้ง จากความสงบของเธอเกิดแผนลับที่เฉียบคมเธอใช้ความอดทนและสติปัญญาจัดการสามีและเมียน้อยอย่างไม่ไว้หน้าเปิดเผยความจริงต่อหน้าสาธารณะทำให้ความอวดดีของสามีพังทลายและเมียน้อยต้องเจ็บปวดกับผลของการกระทำของตัวเอง เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดการทรยศการวางแผนและความยุติธรรมในแบบที่คุณไม่เคยเอ เห็นมาก่อนความเงียบบางครั้งมันทรงพลังมากกว่าคำพูดใดๆบ้านหลัง
I promise to love and cherish you
ใหญ่กลางเมืองเงียบสงบแต่วันนี้กลับ
in sickness and in health for all the days of my life.
เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวลของผู้คนที่มาร่วมงานน้อยๆในบ้านของครอบครัวคุณพัญญานั่งสงบอยู่ที่โซฟาสีหน้าเรียบเฉยแต่สายตากลับแฝงไปด้วยความเฉียบคมเธอสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของสามีที่เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ วันนี้ฉันมีเรื่องจะประกาศต่อทุกคนสามีพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจมือของเขาเรียวชี้ไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างเขาเธอสวมชุดสวยราวกับนางแบบความงามของเธอทำให้ทุกสายตาหันไปมอง นี่คือเมียน้อยของฉันสามีประกาศเสียงดังทำให้ทุกคนในห้องตกตะลึง ทุกคนเงียบแม้แต่ผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ไม่รู้จะพูดอะไรสายตาพวกเขาสับสนและตกใจบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึ้ง แต่คุณภรรยายังคงนิ่งสายตาไม่สั่นไม่พูดอะไรแม้ว่าใจของเธอจะเจ็บลึกๆการเงียบของเธอสร้างความอึ้งแก่ทุกคนในห้องมากกว่าเสียงตะโกนใดๆเมียน้อยยิ้มเจ้าเล่ห์พยายามเอาใจทุกคนแต่ท่าทีของภรรยาทำให้เธอรู้สึกถึงอำนาจที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนทำไมเธอถึงไม่โวยวายเมียน้อยคิดในใจ สามีหัวเราะเบาๆมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไม่ต้องห่วงเธอคงจะเข้าใจฉันสมควรมีความสุขใช่ไหมเขาก้าวเข้ามาใกล้ภรรยา ภรรยายังคงนิ่งมือเรียวของเธอวางบนตักน้ำเสียงของเธอเงียบสงบแม้หัวใจสั่นรัวความเงียบนี้ทำให้สามีรู้สึกแปลกใจเขาเคยชินกับการเห็นภรรยาโวยวายหรือร้องไห้ ทำไมคุณไม่พูดอะไรล่ะสามีถามเสียงขุ่น ภรรยามองตาเขาอย่างสงบแต่ไม่มีคำตอบน้ำเสียงเธอเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความเยือกเย็นที่ไม่คาดคิด เพื่อนสนิทและญาติญาติพากันกระซิบกันเบาๆความเงียบของภรรยาทำให้ทุกคนสงสัยและหวาดกลัวบางคนเริ่มสงสารเธอแต่บางคนก็เริ่มสงสัยในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สามีพยายามยั่วยุอีกครั้งไม่โกรธเหรอหรือคุณยอมรับชะตากรรมแล้ว ภรรยายังคงเงียบแต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจลึกๆเหมือนเตรียมแผนบางอย่างที่ไม่มีใครเดาได้ บรรยากาศภายในบ้านตึงเครียดมากขึ้นทุกสายตาจ้องมาที่ภรรยา แขกบางคนพยายามเปลี่ยนเรื่องเพื่อคลายความตึงเครียด แต่สามีหัวเราะลั่นรู้สึกว่าตนเองชนะแล้ว เมียน้อยก็ยิ้มเจ้าเล่ห์แต่ลึกๆรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของภรรยา ภรรยาเงียบเพียงแค่เงียบแต่ความเงียบนั้นหนักแน่นและทรงพลังมากกว่าคำพูดใดๆในใจของเธอมีความคิดหลายอย่างหมุนวนราวกับพายุแต่เธอไม่แสดงออก เธอเห็นอนาคตที่สามีไม่คาดคิด เธอเห็นความผิดพลาดของเขา เธอรู้ว่าการกระทำใดๆของเธอในตอนนี้จะเปลี่ยนเกมได้ แขกบางคนเริ่มกระซิบว่าเธอจะทำอะไรทำไมยังเงียบอยู่ แต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจว่าความเงียบของเธอไม่ได้อ่อนแอแต่มันคือการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะตามมา จบตอนแรกด้วยความเงียบที่เต็มไปด้วยพลังทุกสายตาจ้องมาที่ภรรยาแต่เธอเพียงยิ้มบางๆใต้สายตาที่สงบนิ่ง หลังจากเหตุการณ์ประกาศความสัมพันธ์ของสามีจบลงแขกบางคนพยายามกลับมารวมตัวแต่ความรู้สึกอึ้งยังคงลิงเกอร์อยู่ในอากาศ สามียืนตรงกลางห้องพยายามเก็บรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ไว้บนใบหน้าเขามองไปรอบๆแขกและครอบครัวราวกับต้องการให้ทุกคนประทับใจไม่ใช่ทุกวันหรอกนะที่คุณจะเห็นผู้หญิงสวยและฉลาดขนาดนี้มาอยู่ข้างตัวฉันเขาพูดเสียงดังพร้อมชี้ไปที่เมียน้อย เมียน้อยยิ้มหวานยืนสง่างามพยายามทำให้ทุกคนชื่นชมสวัสดีค่ะทุกคนฉันยินดีมากที่ได้มาอยู่ที่นี่เธอพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความมั่นใจ ทุกสายตาหันไปมองแต่ในมุมหนึ่งของห้องภรรยายังคงนั่งนิ่งมือวางบนตักสีหน้าเธอสงบเหมือนน้ำในทะเลสาบ สามีเริ่มพยายามโชว์ฐานะและความมั่งคั่ง เขาชี้ให้เห็นของตกแต่งบ้าน พูดถึงธุรกิจและความสำเร็จของตัวเอง แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาสมควรมีความสุขกับใครก็ได้ที่เขาเลือก แต่ภรรยายังคงเงียบ ความเงียบของเธอเหมือนมีพลังดึงดูด เมียน้อยเริ่มสังเกตถึงความแตกต่าง เธอไม่เข้าใจว่าทำไมภรรยาไม่ตอบสนองไม่โวยวายหรือร้องไห้เหมือนที่เธอคาดคิด ในใจของเมียน้อยเริ่มมีความรู้สึกกังวลเล็กๆผู้หญิงคนนี้สงบแบบนี้ทำไมฉันรู้สึกกลัว ขณะที่สามียังคงโอ้อวด เขาไม่สังเกตว่าสายตาของภรรยาค่อยๆสำรวจทุกการเคลื่อนไหว ทุกการกระทำทุกคำพูดทุกท่าทางของเขาถูกเธอจดจำอย่างละเอียด แขกเริ่มพูดคุยเบาๆบางคนพากันสะกดสายตาไปที่ภรรยา เธอไม่โวยวายเลยเหรอ เธอทำไมถึงสงบได้ขนาดนี้ ภรรยาเพียงยิ้มบางๆเป็นรอยยิ้มที่ไม่เปิดเผยความเจ็บปวดใดๆแต่รอยยิ้มนี้แฝงไปด้วยความรู้สึกลึกๆของความอดทนและความเฉียบคม เธอเริ่มวางแผนในใจต้องรอดูจังหวะที่สามีจะพลาด เมียน้อยเริ่มพยายามเข้าหาภรรยา สวัสดีค่ะฉันชื่อ ภรรยาสบตาเธอเล็กน้อยแต่ไม่ตอบ การนิ่งเฉยนี้ทำให้เมียน้อยรู้สึกอึดอัดเป็นครั้งแรกที่เธอไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สามีสังเกตความเงียบของภรรยา เขารู้สึกขัดใจแต่คิดว่าเธออาจหมดกำลังใจแล้ว จึงหัวเราะและพูดต่อหน้าผู้คนเห็นไหมล่ะฉันไม่เคยเห็นใครสงบได้เท่าภรรยาฉันอีกแล้ว แต่ความจริงภรรยากำลังสังเกตทุกการกระทำของสามี เธอเห็นความอวดดีความประมาทและความมั่นใจเกินไปของเขา เธอรู้ว่าสิ่งเหล่านี้สามารถใช้เป็นจุดอ่อนสำหรับแผนการในอนาคต ในขณะเดียวกันเมียน้อยเริ่มรู้สึกกังวล เธอไม่เคยเจอใครที่นิ่งขนาดนี้ ความสงบของภรรยาเริ่มทำให้เธอสงสัยในความมั่นคงของความสัมพันธ์กับสามี แขกบางคนเริ่มกระซิบกันเบาๆผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้อ่อนแอเลยนะ คำพูดนี้ทำให้สามีเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคง แต่เขายังคงพยายามสร้างภาพว่าเขาเป็นผู้ชนะ ภรรยายังคงนั่งสงบ สายตาของเธอมองไปรอบๆห้อง ทุกคำพูดทุกการกระทำของสามีและเมียน้อยถูกเธอเก็บไว้ในใจ ความอดทนของเธอไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการวางแผนรอเวลาให้แผนของเธอเปิดเผยผล ตอนนี้เทนชั่นเริ่มเพิ่มขึ้น แขกทุกคนเริ่มสังเกตความแตกต่างของอารมณ์ สามีมั่นใจแต่เริ่มมีรอยแววตาสงสัย เมียน้อยยิ้มหวานแต่เริ่มรู้สึกถึงอำนาจที่ไม่เคยคาดคิดของภรรยา หลังจากแขกส่วนใหญ่กลับไปแล้วบ้านกลับเข้าสู่ความเงียบสงบแต่สำหรับภรรยานี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เธอเดินไปที่ห้องทำงานของสามี สายตาเธอสอดส่องเอกสารและแผนงานธุรกิจ ทุกสิ่งที่สามีเคยภูมิใจตอนนี้อยู่ในมือเธอ ภรรยาเริ่มวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสามี เธอจดบันทึกพฤติกรรมการใช้เงิน เธอจดรายละเอียดเกี่ยวกับผู้หญิงอื่นและความสัมพันธ์ที่สามีพยายามซ่อน ทุกความผิดพลาดและการโอ้อวดของเขาถูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน เขาคิดว่าฉันอ่อนแอแต่จริงๆแล้วฉันแค่รอเวลาเธอคิดในใจ น้ำเสียงในใจเธอสงบแต่ความคิดเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แผนการของเธอไม่ได้รีบร้อนแต่เตรียมตัวอย่างรอบคอบ ขณะเดียวกันสามียังคงโอ้อวดความมั่งคั่งและความสัมพันธ์กับเมียน้อย เขาไม่ได้สังเกตว่าทุกคำพูดและการกระทำของเขากลายเป็นช่องโหว่สำหรับแผนการของภรรยา เมียน้อยยังคงยิ้มหวานแต่เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด ภรรยาเริ่มวางแผนลำดับขั้นตอน รวบรวมหลักฐานทุกการกระทำที่สามีทำผิดและการเงินที่ไม่โปร่งใส สังเกตความสัมพันธ์ดูว่ามีใครช่วยหรือใครอยู่เบื้องหลังสามี เตรียมจังหวะรอเวลาให้ทุกอย่างถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เธอวางแผนอย่างเงียบๆแต่รัดกุม แม้สามีและเมียน้อยจะคิดว่าเธออ่อนแอ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกคิดอย่างละเอียด เธอไม่รีบร้อนเพราะรู้ว่าการรอคอยให้คู่ต่อสู้ประมาทคือกุญแจสู่ชัยชนะ ในค่ำคืนนี้ภรรยาเขียนบันทึกทุกเหตุการณ์ การสังเกตที่ละเอียดทำให้เธอเห็นความอ่อนแอของสามี เธอรู้ว่าเมียน้อยก็มีความมั่นใจแต่ขาดการวางแผนและเข้าใจสถานการณ์จริง สามีพยายามโทรหาเธอในภายหลัง ทำไมเธอไม่โกรธเลย เขาถาม เธอเพียงตอบด้วยเสียงเย็น ฉันกำลังรอเวลา การตอบแบบนี้ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด แต่ไม่เข้าใจว่าภรรยากำลังวางแผนอะไร เมียน้อยเริ่มสังเกต เธอรู้ทุกอย่างหรือเปล่า เธอไม่กล้าถามตรงๆแต่สัญชาตญาณของเธอบอกว่าภรรยาไม่ได้อ่อนแอเลย ตอนนี้เทนชันสูงสุด ภรรยาเป็นเหมือนนักวางแผนเงียบๆ สามีมั่นใจเกินไป เมียน้อยเริ่มรู้สึกถึงความอันตรายแต่ยังไม่รู้ว่าภรรยาจะทำอะไรต่อไป เช้าวันใหม่แสงแดดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างบ้านใหญ่แต่วันนี้กลับไม่สดใสเท่าเมื่อวาน แขกบางคนที่ยังคงอยู่เริ่มสังเกตพฤติกรรมของสามีและเมียน้อย สามีเดินเข้าไปในห้องรับแขกด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แต่วันนี้มีบางสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม ภรรยานั่งอยู่มุมห้องสีหน้าสงบเหมือนทุกวันแต่สายตาเต็มไปด้วยความเฉียบคม เธอเริ่มเปิดแฟ้มเอกสารที่เก็บไว้เมื่อคืน ในแฟ้มมีหลักฐานเกี่ยวกับการใช้เงินของสามี การทำสัญญาที่ไม่โปร่งใสและรายละเอียดความสัมพันธ์ลับของเขา แขกบางคนเริ่มสังเกตความเงียบของภรรยาแต่ไม่รู้ว่าความเงียบนี้กำลังสร้างพลังมหาศาล ภรรยาเริ่มพูดช้าๆแต่ชัดเจน ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าความจริงบางอย่างไม่สามารถซ่อนอยู่ตลอดไป เธอวางเอกสารบนโต๊ะกลาง สามีหัวเราะเบาๆคิดว่าเธอกำลังอารมณ์เสีย เธอจะทำอะไรได้ ฉันก็มีความมั่งคั่งและอำนาจ เขาพูดเสียงสูง แต่เมื่อภรรยาเปิดเอกสารและแสดงรายละเอียดการเงินบางส่วน แขกทุกคนเริ่มตกใจ หลายคนพยักหน้าเหมือนรู้ว่าภรรยาพูดความจริง สามีเริ่มเหงื่อแตกและสีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยน เมียน้อยพยายามยิ้มหวานแต่สายตาของเธอสั่นเล็กน้อย นี่ มันจริงหรือ เธอถามในใจ เธอไม่เคยคิดว่าภรรยาจะมีหลักฐานและความพร้อมขนาดนี้ ภรรยายังไม่พูดมากแต่ความเงียบของเธอแสดงพลัง แขกเริ่มกระซิบเบาๆว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลย สามีพยายามอธิบายตัวเองแต่คำพูดของเขาดูอ่อนแรงและไม่มั่นคง ภรรยาใช้สายตาเดียว เธอจับทุกการตอบสนองของสามีและเมียน้อย เธอเห็นความประมาทของสามีชัดเจน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนการของเธอ เมียน้อยเริ่มรู้สึกถึงความเสี่ยง เธอพยายามเข้าหาภรรยาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ แต่ภรรยาเพียงมองด้วยสายตาสงบนิ่งไม่ตอบสนอง การนิ่งเฉยนี้ทำให้เมียน้อยรู้สึกอึดอัดและไม่มั่นใจ สามีเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคง เขามองไปที่ภรรยาและพยายามหาทางแก้ตัว แต่ยิ่งพูดเขายิ่งอ่อนแรงเพราะแขกเริ่มเชื่อใจภรรยา ในใจของภรรยาเธอรู้ว่าแผนการเริ่มได้ผล สามีเริ่มตกอยู่ในความสับสน เมียน้อยเริ่มหวาดกลัว แขกทุกคนเริ่มมองเธอด้วยสายตาใหม่ความสงบและความเฉียบคมของเธอเริ่มได้รับการยอมรับ ตอนนี้เทนเชิญสูงสุด สามีที่เคยมั่นใจเริ่มมีรอยแววตากังวล เมียน้อยรู้สึกถึงอำนาจที่เธอไม่เคยเข้าใจ ภรรยาเป็นเหมือนผู้ชนะที่ยังไม่ต้องทำอะไรมากแค่เปิดเผยความจริงเล็กๆก็ทำให้ทุกอย่างสั่นสะเทือน วันนี้บรรยากาศบ้านไม่เหมือนเดิม แขกหลายคนยังคงจำเอกสารและคำพูดของภรรยาเมื่อวานได้ สามีพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มเริ่มสั่นและไม่มั่นคง เมียน้อยยืนใกล้เขาแต่เริ่มรู้สึกถึงความอ่อนแอที่ไม่เคยเจอ ภรรยายังคงสงบแต่สายตาเต็มไปด้วยแผนการ เธอเริ่มเผยข้อมูลเพิ่มเติมที่รวบรวมมาจากเอกสารและสัญญาต่างๆ ครอบครัวและแขกเริ่มตระหนักว่าสามีไม่โปร่งใสและหลายอย่างเป็นเรื่องจริง สามีพยายามอธิบายตัวเอง นี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เขาพูดเสียงสั่น แขกเริ่มกระซิบและมองเขาด้วยสายตาสงสัย เมียน้อยพยายามเข้าไปช่วยแต่กลับทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ ภรรยาเงียบและเพียงแค่ยิ้มบางๆ รอยยิ้มของเธอเหมือนประกาศชัยชนะที่ยังไม่จำเป็นต้องพูดอะไร แขกเริ่มรู้สึกถึงความทรงพลังของผู้หญิงที่เคยเงียบสงบ สามีเริ่มสูญเสียความมั่นใจ ความภูมิใจและความอวดดีที่เคยมีกลายเป็นความอับอาย เขามองเมียน้อยและพยายามหาทางรอดแต่สายตาของทุกคนทำให้เขาตระหนักว่าไม่มีใครอยู่ข้างเขา เมียน้อยเริ่มรู้สึกถึงการถูกใช้ เธอเริ่มสงสัยในความมั่นคงของความสัมพันธ์ ฉันถูกหลอกหรือเปล่า เธอคิดในใจ การที่ภรรยาเพียงนิ่งสงบและใช้หลักฐานจริงทำให้เธอรู้สึกถึงความอันตราย แขกเริ่มกระซิบว่าสามีของเธออาจไม่ใช่คนที่เชื่อถือได้ ความคิดเห็นเหล่านี้ทำให้สามีหัวเราะไม่ออก ภรรยาเพียงมองเขาอย่างสงบนิ่งแต่ทุกสายตาแขกพูดแทนคำว่าความน่าเชื่อถือของเขาได้พังลงแล้ว ในขณะเดียวกันภรรยาเริ่มเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเงินและธุรกิจของสามีต่อหน้าผู้คน การเปิดเผยนี้ทำให้สามีเสียเครดิตและอำนาจ แขกทุกคนเริ่มให้ความสนใจและเคารพในความสงบและความเฉียบคมของภรรยา เมียน้อยตระหนักว่า การมั่นใจเกินไปและความประมาทของสามีเป็นจุดอ่อน ภรรยาที่เงียบสงบและรอบคอบค่อยๆคุมเกมทั้งหมด ตอนนี้จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นแล้ว สามีไม่สามารถฟื้นความมั่นใจและอำนาจของเขาได้ เมียน้อยเริ่มหวาดกลัวและรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ ภรรยากลายเป็นศูนย์กลางความสนใจและพลังใหม่ในบ้าน ภรรยาไม่ต้องใช้ความรุนแรงหรือคำพูดมาก เพียงแค่ใช้ความสงบความอดทนและการวางแผน เธอทำให้ทุกคนเห็นว่าความจริงและความชาญฉลาดเหนือกว่าอารมณ์และความอวดดี วันนี้บ้านเต็มไปด้วยผู้คน แขกมากหน้าหลายตามองสามีและเมียน้อยด้วยความสงสัย สามียังคงพยายามสร้างภาพภูมิใจแต่รอยยิ้มเริ่มสั่น เมียน้อยยืนข้างเขายังคงพยายามมั่นใจแต่สายตาของเธอสั่นเล็กน้อย ภรรยาสงบนิ่งนั่งอยู่กลางห้อง เธอมองทุกคนอย่างมั่นคงและเฉียบคม แฟ้มเอกสารและหลักฐานที่เตรียมไว้อยู่ตรงหน้าเธอ ทุกสายตาจ้องมาที่เธอรอให้เธอพูด ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ทุกคนควรเห็นความจริง น้ำเสียงภรรยาเรียบแต่หนักแน่น แขกทุกคนเงียบความสงบของเธอทำให้ทุกคนตระหนักว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำคัญมาก ภรรยาเริ่มเปิดเอกสารทีละชิ้น หลักฐานเกี่ยวกับการเงินของสามี การโกหกและความสัมพันธ์ลับ การประพฤติผิดทางธุรกิจและสัญญาที่ไม่โปร่งใส ทุกคนเริ่มตกตะลึง สามีเริ่มเหงื่อแตกสีหน้าเปลี่ยน เขาพยายามแก้ตัวแต่ทุกคำพูดของเขาดูอ่อนแรง แขกเริ่มกระซิบและมองเขาด้วยสายตาที่ไม่ไว้ใจ เมียน้อยเริ่มหวาดกลัว ฉันถูกใช้หรือเปล่า เธอคิดในใจ ความมั่นใจของเธอเริ่มพังเพราะเธอเห็นชัดเจนว่าภรรยาเป็นคนคุมเกมทั้งหมด ภรรยาไม่เพียงแค่เปิดเผยหลักฐาน เธออธิบายอย่างชัดเจนถึงการกระทำของสามี แขกทุกคนเริ่มเข้าใจและให้ความสนับสนุนภรรยา สามีรู้สึกถึงความพ่ายแพ้แต่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ความอับอายของสามีถึงขีดสุด การโกหกการอวดดีและความมั่นใจของเขากลายเป็นเรื่องน่าอับอายต่อหน้าผู้คน เมียน้อยพยายามเข้าหาภรรยาเพื่อช่วยแต่ถูกเพียงสายตาสงบนิ่งตอบกลับ ภรรยาแสดงให้เห็นว่าเธอมีความสงบและความชาญฉลาดเหนือทุกอย่าง ตอนนี้แขกทุกคนเริ่มยกย่องภรรยา ความเงียบสงบและการวางแผนอย่างรอบคอบของเธอเปลี่ยนทุกสถานการณ์ สามีถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเสียเครดิตและความภูมิใจ เมียน้อยเริ่มตระหนักว่าเธอไม่มีอำนาจเหนือภรรยาได้ ภรรยาเพียงยิ้มบางๆ ความสงบของเธอแสดงถึงพลังที่แท้จริง แขกทุกคนเริ่มเชื่อมั่นและให้ความเคารพ สามีและเมียน้อยต้องยอมรับความพ่ายแพ้โดยไม่มีทางแก้ตัว ความสำเร็จครั้งใหญ่ของภรรยา เธอพิสูจน์ว่าความอดทนและการวางแผนสามารถเอาชนะความอวดดีและการทรยศได้ ความเงียบสงบของเธอไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอแต่เป็นเครื่องมือแห่งความชาญฉลาด วันนี้บ้านกลับสู่ความสงบที่แตกต่างออกไป แขกและครอบครัวบางส่วนยังคงอยู่ สามีเดินเข้ามาแต่ใบหน้าซีดเซียวความมั่นใจที่เคยมีพังทลาย เมียน้อยยืนอยู่ข้างเขาแต่สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความหวาดกลัว ภรรยานั่งอยู่มุมห้องสงบเหมือนเดิม แต่ความสงบนั้นเต็มไปด้วยพลัง ทุกสายตาจ้องมาที่เธอ ทุกคำพูดของเธอหนักแน่นและเฉียบคม เธอไม่ได้ยิ้มแบบยั่วยุแต่รอยยิ้มของเธอแฝงไปด้วยความเป็นผู้ชนะ สามีพยายามอธิบายตัวเองแต่ไม่มีใครฟัง เขาพูดเสียงสั่นและหันไปมองเมียน้อย เมียน้อยรู้สึกผิดหวังและอับอาย แขกและครอบครัวเริ่มเมินหน้าและถอนหายใจด้วยความเห็นใจภรรยา ภรรยาลุกขึ้นอย่างสง่างาม ทุกสิ่งมีผลของมัน เธอกล่าวเสียงนิ่งแต่หนักแน่น เธอเปิดเผยรายละเอียดความเสียหายที่สามีสร้างไว้ทั้งหมด สามีและเมียน้อยตกอยู่ในความอับอายต่อหน้าผู้คน ความเงียบของภรรยากลายเป็นเครื่องมือทรงพลัง สามีและเมียน้อยรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับ ทุกการกระทำของพวกเขาถูกเปิดเผยต่อครอบครัวและสังคม ความยุติธรรมเกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง สามีถูกจำกัดอำนาจและเสียเครดิตในธุรกิจและครอบครัว เมียน้อยถอนตัวออกไป แขกและครอบครัวเริ่มยกย่องภรรยา เธอไม่เพียงชนะเกมแต่ชนะด้วยความสงบและความเฉียบคม ภรรยาใช้สายตาเงียบสงบมองสามีครั้งสุดท้าย ไม่มีคำด่าไม่มีการเยาะเย้ย แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความตัดสินและความชาญฉลาด ทุกคนเข้าใจว่าความอดทนการวางแผนความสำเร็จเหนือการทรยศและความอวดดี สุดท้ายภรรยาเดินออกไป เธอรีเคลมชีวิตและความสง่างามของเธอ แขกทุกคนมองตามด้วยความเคารพและชื่นชม สามีและเมียน้อยต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเอง มอรัลของเรื่อง ความสงบและความอดทนสามารถเอาชนะความอวดดีและความทรยศ การวางแผนและความเฉียบคมมีพลังมากกว่าคำพูดและการโวยวาย ผู้ที่ประมาทและไม่เคารพความจริงจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของตัวเอง